คืนรถถ่ายทอดสด
ซ่อมได้ไหม ซ่อมคอมได้ไหม
ได้
ลองซ่อมสิ ลองซ่อมสิ ซ่อมคอมยังไง ซ่อมยังไงเมื่อกี้อ่ะหืม ซ่อมยังไง เมื่อกี้พ่อเห็นน้องซ่อมอยู่อ่ะ ไหนซ่อมคอมพิวเตอร์ยังไง
เอ๊ะเอ้ย
ซ่อมได้ไหมอ่ะ ซ่อมได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ทำไมซ่อมไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
มันก็ต้องใช้ไขควงสิ น้องไปเอาน้ำมันใส่มันจะได้เหรอ
ไม่ได้
อะไรนะ
อะไรอะ
ซ่อมได้ไหม
อะไร
ซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ไหม
อะไรอะ
ซ่อมได้ไหม
อะไรอะ
ดังซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ไหมพ่อถาม
ได้ตัวนาป้า
ฮะ ซ่อมคอมต่อไป ซ่อมคอมต่อ
ได้ตัวไหน ไหน
อุ้ยน้องตื่นแล้วว่ะ
ได้ตัวนาป้า
พ่อถ่ายรูปอยู่ อร่อยไหมลูก สตางค์ อร่อยไหม ไหนตัวอะไรอะ ตัวอะไรมั่งอะ หืมไหนตัวอะไรมั่ง
เจ้า
ไหนเต่า
นี่
นี่เหรอเต่า ตัวอะไรอีก
เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
ตัวอะไร
เอ๊ะ
ไอ้เข้เหรอ จระเข้เหรอ
เอ๊ะ
ตัวอะไรอีก
นี่หมา
หมา เออมา
ตัว
เสืออ่า
เจ๊
อะไรนะ
จริง
ลิง เออลิงบ้านน้องแหละอ๋อ
หมา
ลิงตัวนี้ไม่ใช่เหรอนี่ไอ้ตัวนี้สิลิง
หมา
ดูกับหัวก็เป็นหมาซะงั้น งูอยู่ไหนงู
นี่
ไหน
นี่
นี่งู หมีล่ะหมีอยู่ไหน
นี่
ไหนหมีอยู่ไหน
นี่
นี่เหรอหมีอ๋อ